เบื่อไหมไม่รู้จะดูอะไร อยากเปิดโลกใหม่ ดูสารคดีระดับโลกที่ Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทย ดูได้ทุกอุปกรณ์ อัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ สารคดีเยอะกว่าที่คุณคิด รู้รอบโลกพร้อมความบันเทิงไร้ขีดจำกัดที่ Doczilla เท่านั้น สมัครเลย
ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เพียงกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอดูคลิปใหม่ๆกันได้เลย
Two young men take a shortcut
ชายหนุ่มสองคนออกเดินทางลัดไปตามแม่น้ำโคลัมเบีย
Here, near Kennewick, Washington,
ที่นี่ใกล้กับเมืองเคนวิก รัฐวอชิงตัน
they will stumble upon a discovery
พวกเขาไปสะดุดเข้ากับการค้นพบที่จะพลิก ผันตำราประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
that will rewrite the history books and launch a three-year legal battle.
และก่อให้เกิด สงครามกฎหมายที่ดำเนินไปนานถึงสามปี
ผมเห็นสิ่งที่ผมนึกว่าเป็นหินข้างบนนั้น ผมว่ามันออกจากกลมๆนะครับ ผมก็เลยหยิบมันขึ้นมา เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีฟันอยู่ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมถืออยู่นี่จะมีชิ้นส่วนของเนื้อเน่ารวมอยู่ด้วยหรือเปล่า ผมไม่อยากจะไปโดนด้านล่างของหัวกะโหลกนี่เลยครับ ผมแน่ใจว่ามันจะต้องมาจากคนที่จมน้ำตาย หรือว่าเหยื่อฆาตกรรมโหดสักคนหนึ่งเมื่อสักปีหรือว่าสองปีที่ผ่านมา
แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าหัวกะโหลกนี้จะนำเราย้อนกลับไปในกาลเวลาหลายพันปี และเปลี่ยนแปลงความคิดของเราเกี่ยวกับชาวอเมริกันกลุ่มแรกไปตลอดกาล
The discovery of the skull leads
การค้นพบหัว กะโหลกนำตำรวจท้องถิ่นเข้ามาเพื่อตรวจสอบ มันอาจจะเป็นร่างนิรนามซึ่งฆ่าตัวตาย หรือว่าจะโดนฆาตกรรมก็ยังไม่มีใครรู้ได้
Murder still unsolved. It's also
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะพบโครงกระดูกของชาวอเมริกันพื้นเมืองที่ถูกน้ำซัดขึ้นมาจากสุสานดั้งเดิม
Until
แต่จนกว่าตำรวจจะแน่ใจ พวกเขาก็ยังกำหนดให้ที่นี่เป็นที่เกิดเหตุอยู่ดี
เราจะเข้าไปดูว่ามีกระดูกอะไรอีกบ้างไหม บางทีอาจจะต้องใช้การเดาแล้วก็ความรู้สึกก็ได้ เพื่อจะดูว่าเราจะพบอะไรกันบ้าง
The river is
แม่น้ำสายนี้ขุ่นมาก
and visibility
ทำให้ทัศนวิสัยย่ำแย่
They hit bottom
พวกเขาควานลงไปถึงก้นแม่น้ำและพยายามเดินหน้าต่อไปลุยน้ำด้วยความรู้สึก
Soon they're working on their knees.
ไม่นานพวกเขาก็ถึงกับต้องคุกเข่าลงไปควานหา
Buried in the mud,
สิ่งที่พวกเขาพบฝังอยู่ใน
they find pieces of the skeleton.
โคลน มันคือชิ้นส่วนของโครง กระดูก
They leave them in place so as not to disturb the crime scene.
ซึ่งพวกเขา ปล่อยเอาไว้ที่เดิมเพื่อไม่ ให้ที่เกิดเหตุผิดเพี้ยนไปจากเดิม
In the meantime,
ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ชันสูตรก็นำหัวกะโหลกไปให้นักมนุษยวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชจิมแชตเตอร์ส
เมื่อแรกที่เห็นผมไม่รู้เลยว่าเขาอายุเท่าไหร่ ที่ผมมีก็คือลักษณะทางกายภาพมาให้จัดการเท่านั้น กระดูกอยู่ในสภาพที่ดีมากครับ ดีแล้วก็แน่น ไม่ได้มีร่องรอยของการผุกร่อนหรือว่าการสึกหรออะไรเลย มันเลยดูเหมือนว่าจะมีอายุน้อย เพราะว่าแบบนั้นนะครับ ส่วนบรรจุสมองก็ยาวแล้วก็แคบมากด้วย มีคิ้วที่ค่อนข้างจะโดกหนาแล้วก็แปลกมาก มีจมูกที่โด่งขึ้นมาจากใบหน้านี่ และที่เด่นมากๆก็คือลักษณะที่มักจะพบได้กับโครงกระดูกของชาวยูเรเชียนตะวันตก หรือว่าพวกยุโรป
หัวกะโหลกนี้ดูเหมือนเป็นของชาวยุโรปไม่ใช่ชาวอเมริกันพื้นเมือง และแสดงร่องรอยที่บ่งบอกว่ามีอายุหลายร้อยปีแล้ว จิมแชตเตอร์เชื่อว่าพวกเขาพบหัวกะโหลกของนักบุกเบิกสมัยต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เข้าแล้ว ตำรวจยุติการสืบสวนคดีอาชญากรรม และแชตเตอร์ก็ไปทำการรวบรวมกระดูกที่พบ เขาไม่อาจคาดเดาความสำคัญของการค้นพบครั้งนี้ได้ มันอาจจะกลายเป็นนักบุกเบิกซึ่งไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน เบาะแสแรกก็คือกระดูกเชิงกราน
สิ่งที่คุณเห็นได้จากกระดูกเชิงกรานที่เราพบก็คือ มันจะมีช่องแคบๆด้านหลังเบ้าที่เชื่อมต่อกับกระดูกต้นขานั่น ซึ่งช่องแคบๆนั่นแสดงว่าเป็นเพศชาย
แชตเตอร์จะเรียกโครงกระดูกเพศชายนี้ว่ามนุษย์เคนวิก เขาเดินทางไปที่นั่นถึงสิบเที่ยว และรวบรวมเศษกระดูก สามร้อยห้าสิบ ชิ้น ซึ่งประกอบขึ้นเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงกระดูกทั้งหมด เหลือแต่กระดูกเล็กๆเท่านั้นที่ยังหาไม่พบ และตอนนี้แชตเตอร์จะปล่อยให้กระดูกพูดเพื่อตัวเอง เขาคาดว่าอายุของมนุษย์เคนวิกจะอยู่ในราว สี่สิบห้า ปี เขาวัดความยาวของกระดูกต้นขา ซึ่งเป็นกระดูกที่มีความยาวต่างกันไปตามความสูง ด้วยความยาว สี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร มันแปลออกมาได้ว่าชายคนนี้สูง ห้าฟุตแปดนิ้ว
เส้นผ่าศูนย์กลางของกระดูกข้อต่อมันจะแตกต่างไปตามสัดส่วนของน้ำหนัก คุณนำขนาดที่วัดได้ของมนุษย์เคนวิกกว้างประมาณ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร และทำให้รู้ว่าเขามีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์เห็นจะได้
ยิ่งพิจารณาดูกระดูกอย่างละเอียดมากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งพบร่องรอยของชีวิตที่ยากแค้นและแสนลำบากมากเท่านั้น
มนุษย์เคนวิกนั้นบาดเจ็บบ่อยมาก และหนึ่งในบรรดาอาการของเขาก็คือรอยร้าวที่ซี่โครงตรงกลางหน้าอกเลยทำให้ซี่โครงหักทั้งสองข้าง และกระดูกบางชิ้นก็ไม่สามารถจะสมานกลับคืน จึงทำให้พเยาพยาเวลาเขาหายใจเข้าออก
จากนั้นแชตเตอร์ก็พบสิ่งที่ประหลาดและพิลึกฝังอยู่ในเชิงกราน เขานำเชิงกรานนั่นไปยังโรงพยาบาลเคนวิก แล้วเริ่มจากการเอ็กซเรย์ธรรมดา ภาพที่ออกมาแสดงให้เห็นว่า สิ่งที่ฝังอยู่ในเชิงกรานเป็นโลหะ เช่นกระสุนหรือคมมีดได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฝังอยู่นั้น เอ็กซเรย์กลับมองไม่เห็น มันคงไม่ได้ทำจากโลหะแน่ๆ ปริศนายิ่งทวีความเข้มข้นขึ้น จากนั้นเขาก็พยายามใช้ ซี ที สแกน ซึ่งจะถ่ายภาพของเชิงกรานจากหลายมุม เผยทุกอย่างตั้งแต่หินจนถึงพลาสติก
เอาละดูซิว่าเราเจออะไรบ้าง
จิมแชตเตอร์พบเรื่องประหลาดในชีวิตเขาแล้ว สิ่งที่ฝังอยู่ในกระดูกของนักบุกเบิกแห่งศตวรรษที่ สิบเก้า ตามทัศนะของเขา เขาพบว่าเป็นหัวหอกโบราณ
โอเค นี่คือหัวหอกคม เป็นซี่หยักที่ชัดเจนมากเลย มันเป็นลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่าคมหอกแบบลดหลั่น เป็นลักษณะที่พบได้ทั่วไประหว่าง ห้าถึงเก้าพัน ปีก่อนหน้านี้
คมหอกที่พบตัดผ่านกระดูกและกล้ามเนื้อทำให้มนุษย์เคนวิกเจ็บปวดไปตลอดชีวิต แชตเตอร์รู้สึกงุนงง ทำไมนักบุกเบิกแห่งศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงเกี่ยวข้องกับคมหอกจากยุคหินที่สะโพกได้ จิมแชตเตอร์ส่งกระดูกชิ้นเล็กไปตรวจสอบหาอายุด้วยเรดิโอคาร์บอน เขาหวังที่จะไขปริศนาของมนุษย์เคนวิก นักเคมีบดกระดูกและเริ่มต้นกระบวนการวิเคราะห์ที่เรียกว่าคาร์บอน สิบสี่ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีคาร์บอน สิบสี่ เมื่อถึงเวลาที่ตายไปแล้วธาตุนี้จะเสื่อมไปด้วยอัตราคงที่ ด้วยการวัดว่าเหลือคาร์บอน สิบสี่ อีกมากแค่ไหน ห้องทดลองสามารถระบุอายุของเขาได้ แต่อายุของมนุษย์เคนวิกกลับยิ่งทำให้ทุกอย่างน่างุนงงมากขึ้นไปอีก เขามีอายุกว่า เก้าพัน ปีแล้ว เป็นคนที่มีชีวิตอยู่ เจ็ดพัน ปีก่อนคริสตกาล และเป็นชาวอเมริกันที่เก่าแก่ที่สุดแต่สมบูรณ์แบบที่สุดร่างหนึ่งที่เคยพบ ทว่ามนุษย์เคนวิกก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสงสัย นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อกันมานานว่า ชาวอเมริกันที่เก่าแก่ที่สุดและเป็นพวกแรกก็คือ ชาวอเมริกันพื้นเมือง แต่ด้วยลักษณะที่ผิดแผกของเขา มนุษย์เคนเนวิกไม่ใช่ชาวอเมริกันพื้นเมืองอย่างแน่นอน
สิ่งที่ดีที่สุดในการให้คำจำกัดความในลักษณะนี้ก็คือ ตลอดชีวิตการทำงานของผม สามสิบ ปี ผมได้ติดตามเรื่องของคน และผมก็รู้ว่าผมกำลังติดตามใครอยู่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วกับมนุษย์เคนเนวิก เมื่อผมติดตามจนรู้เรื่อง เขากลับไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเอาไว้เลย
ทฤษฎีดั้งเดิมเกี่ยวกับผู้คนในอเมริกาเริ่มต้นช่วงยุคน้ำแข็งสุดท้าย และเมื่อสะพานแผ่นดินเชื่อมต่อไซบีเรียและ阿拉สกา คนกลุ่มหนึ่งก็ออกเดินทางจากเอเชีย ข้ามสะพานแผ่นดิน และไปตั้งรกรากในอเมริกา เป็นที่เข้าใจกันมานานว่าคนเหล่านี้คือบรรพบุรุษของชาวอเมริกันพื้นเมืองในปัจจุบัน มนุษย์เคนเนวิกอาจจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่ยาวนานนี้ไปทั้งหมด วิดีโอนี้คือสิ่งสุดท้ายที่แชตเตอร์ได้เห็นจากการค้นพบอันน่าทึ่งของเขา เพียงสี่วันหลังจากการตรวจอายุด้วยเรดิโอคาร์บอน โครงกระดูกก็ถูกรัฐบาลยึดเอาไป งานวิทยาศาสตร์ทั้งหมดต้องหยุดชะงัก เมื่อชนพื้นเมืองอเมริกันห้าเผ่าอ้างว่า โครงกระดูกอายุ เก้าพัน ปีนี้เป็นบรรพบุรุษของพวกเขา
เมื่อเจ้าหน้าที่มาเก็บกระดูก พวกเขาก็โทรหาผมบอกว่าเฮ้ยเพื่อน ผมมารับกระดูก ผมตกใจอย่างมากเลย ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลา แล้วก็ยังไม่มีอุปกรณ์มากพอที่จะรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นจากโครงกระดูกนี้ได้มากพอด้วย ผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นล้มเหลวมาก และเป็นช่วงเวลาที่ผม ทำใจลำบากจริงๆ
สุสานของชนอเมริกันพื้นเมืองเป็นประเด็นที่เผ็ดร้อนที่สุดประเด็นหนึ่งในด้านของโบราณคดี เป็นความขัดแย้งที่ย้อนกลับไปถึงเมื่อปี พันแปดร้อยหกสิบแปด เมื่อแพทย์ทหารสั่งการให้กองทัพรวบรวมกะโหลกของอเมริกันพื้นเมือง ในขณะนั้นมันถูกเก็บมาเพื่อศึกษาทฤษฎีล่าสุดที่เชื่อมโยงความเป็นเลิศในด้านเชื้อชาติกับรูปลักษณ์ของกะโหลกศีรษะ และกองทัพสหรัฐก็เก็บศีรษะของชาวอินเดียนแดงอยู่นานทีเดียว ฉันหมายถึงว่าพวกเขาออกไป หากะโหลกศีรษะของอินเดียนแดงกันอย่างจริงจังเลย มันมีราคาด้วยนะคะ ถ้าหากว่าหาพบแล้ว แล้วก็ส่งกลับมาให้ ก็มีค่าหัวให้ด้วย ตลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ทฤษฎีวิทยาศาสตร์เริ่มเปลี่ยนไป แต่การรวบรวมโครงกระดูกยังดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ทำร้ายจิตใจของอเมริกันพื้นเมืองที่นับถือผู้ล่วงลับอย่างเจ็บปวด
ผมเคยเห็นชาวพื้นเมืองล้มป่วยจริงๆ แค่คิดว่าสุสานถูกขุด ชาวพื้นเมืองก็มีความเชื่อทางศาสนาที่รุนแรงมาก เกี่ยวกับสุสานและที่ฝังศพ มันเป็นความรู้สึกที่รุนแรงที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้
ล่วงมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีโครงกระดูกของอเมริกันพื้นเมืองมากถึง สองแสน โครงในการรวบรวมของทางการ เพื่อเป็นการตอบโต้ รัฐสภาได้ผ่านร่างพระราชบัญญัติแนคพรา หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองสุสานของชนพื้นเมือง ภายใต้กฎหมายนี้พวกเขาสามารถอ้างสิทธิเหนือโครงกระดูกใดก็ได้ที่มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีขึ้นไป ว่าเป็นบรรพบุรุษของตัวเองรวมไปถึงมนุษย์เคนวิกด้วย นอกจากนี้แล้วก็ยังมีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อีกด้วย เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่มนุษย์เคนวิกเคยอาศัยอยู่ นักวิจัยได้พบร่องรอยของประวัติศาสตร์ทั้งด้านโบราณคดีและคำบอกเล่าย้อนกลับไปหลายพันปี ก่อนที่มนุษย์จะเริ่มเกิดความแตกต่างเชิงรูปลักษณ์แบบทุกวันนี้ สำหรับนักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก วิวัฒนาการนาน เก้าพัน ปี เปลี่ยนทายาทของมนุษย์เคนวิกให้กลายเป็นชนพื้นเมืองอเมริกันแบบทุกวันนี้ได้ บัดนี้ชนเผ่าพื้นเมืองวางแผนที่จะยกย่องผู้ล่วงลับและฝังบรรพบุรุษของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้กฎหมายของรัฐบาลกลาง ถ้าหากว่าเป็นชนพื้นเมืองของอเมริกันจริง เราจะต้องหยุดยุ่งเกี่ยว นี่คือหน้าที่ที่พวกเขาจะต้องทำเพื่อให้แน่ใจว่าคนผู้นี้จะถูกฝังอย่างสงบ แล้วก็สามารถจะเดินทางไปสู่สุคติได้ นั่นคือสิ่งที่ชาวอินเดียนแดงสนใจค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าโครงกระดูกนั้นถูกส่งต่อไปให้กับชนเผ่าก็คือว่ามันจะถูกฝังลงไปในดิน ฝัง แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ออกมาอีก หมายความว่ามันจะผุพังไปตามกาลเวลาและหายไป อะไรจะเกิดขึ้นในรุ่นต่อไป เมื่อมีวิธีการใหม่อีกสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วิธี จะทำให้เราสามารถถามคำถามอื่นเพิ่มเติมขึ้นได้ แต่เราไม่มีวัตถุดิบให้ถามอีกต่อไปแล้ว
รัฐบาลกลางเริ่มจะใช้มาตรการทางกฎหมายเพื่อส่งมนุษย์เคนวิกกลับคืนชนพื้นเมือง แต่แล้วนักมนุษยวิทยาแนวหน้า แปด คนก็ฟ้องกลับ พวกเขาอ้างว่าชนพื้นเมืองถึงแม้ว่าจะวิเคราะห์ด้วย ดี เอ็น เอ แล้วก็ไม่อาจจะสืบย้อนเชื้อสายกลับไปหามนุษย์เคนวิกได้ ริชาร์ด แจนส์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกะโหลกศีรษะ และเป็นหนึ่งในผู้นำที่ฟ้องเรื่องมนุษย์เคนวิก แจนส์ได้ตรวจสอบกะโหลกศีรษะโบราณส่วนใหญ่ที่ถูกขุดพบในทวีปอเมริกา พวกที่มีอายุ แปดพัน ปีขึ้นไป ทุกกะโหลกที่ตรวจสอบเขาจะวัดขนาดและบันทึกรายละเอียดถึง เจ็ดสิบ ประการ แล้วนำมาเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลกะโหลก สี่พัน ชิ้นจากทั่วโลก เช่นเดียวกับมนุษย์เคนวิก กะโหลกส่วนใหญ่ที่อายุเก่าแก่ที่สุดไม่มีความคล้ายคลึงกับชนพื้นเมืองอเมริกันเลย
พวกนั้นจะไปคล้ายกับประชากรจากโลกเก่ามากกว่า อย่างเช่นพวกโปลินีเชียน หรือว่าพวกญี่ปุ่น หรือเอเชียใต้ หรือบางทีก็พวกยุโรป ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นมาจากกะโหลกโบราณ จึงเป็นภาพที่ซับซ้อน และเราไม่สามารถจะเข้าใจได้อย่างทะลุปลุโปร่งในเรื่องนี้เลย
แจนส์มีทฤษฎีที่แตกต่างอย่างมาก นั่นก็คือเขาคิดว่ากะโหลกศีรษะโบราณที่พบทุกชิ้นไม่มีอันไหนเลยที่เป็นของชนพื้นเมืองอเมริกัน เขาเชื่อว่าชนพื้นเมืองอเมริกันอพยพมาจากเอเชียอีกหลายปีต่อมา แต่หัวกะโหลกโบราณนั้นน่าจะเป็นกลุ่มที่อพยพมาก่อนหน้าหลายกลุ่ม มันเป็นแนวคิดเชิงปฏิวัติ นานก่อนหน้าเกาะเอลิส อเมริกาอาจจะมีผู้อพยพหลากหลายประเภทมาก่อนแล้วก็ได้ ทฤษฎีใหม่ที่น่าแปลกใจเกิดขึ้น สะพานแผ่นดินแบริ่งอาจไม่ใช่เส้นทางสายเดียวที่นำสู่อเมริกา เป็นไปได้ว่าก่อนการนำร่องยุคใหม่ คนโบราณอาจจะใช้เรือหนังขนาดเล็กเพื่อท่องธารน้ำแข็งยุคโบราณ และไปตั้งรกรากอยู่แถบชายฝั่งของทวีปอเมริกามานานแล้วก็ได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มผู้อพยพทั้งหลาย คำตอบอาจจะอยู่ที่สะโพกของมนุษย์เคนวิกนั่นเอง บางทีพวกเขาอาจจะถูกขับไล่ออกไปเนื่องจากความขัดแย้งที่รุนแรง ชนอเมริกันพื้นเมืองอาจจะไม่ได้มาที่นี่ก่อน แต่พวกเขาคือผู้ที่อยู่รอด มนุษย์เคนวิกก่อให้เกิดคำตอบที่ยุ่งยากใจ แต่จิมแชตเตอร์สกลับเหลือวิธีเดียวในการศึกษา เขาทำงานร่วมกับช่างปั้นทอมแมคคลีแลนด์เพื่อจำลองหัวกะโหลกของมนุษย์เคนวิกขึ้นมา
เราจะใส่เบ้าหลอมอีกอัน
สิ่งที่สำเร็จออกมาเหมือนกับของจริงอย่างมาก ตอนนี้พวกเขาจะนำพามนุษย์เคนวิกฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ด้วยการใช้เบาะแสจากกะโหลก พวกเขาจะสร้างใบหน้าที่น่าจะเป็นของชายผู้นั้นเมื่อ เก้าพัน ปีก่อน
ตรงปากเนี่ย
แชตเตอร์เริ่มโดยการเติมรอย สามสิบสอง รอยเพื่อบอกว่ากล้ามเนื้อควรจะหนาแค่ไหน รอยนั้นมาจากการศึกษาด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ไม่นานนักเขาก็สังเกตเห็นเบาะแส มนุษย์เคนเนวิกมีการแสดงออกของอารมณ์อย่างหนึ่งที่ทำเป็นประจำจนมันฝังลงไปในศีรษะของเขา
กล้ามเนื้อนี่ยึดติดกับพื้นผิวกระดูก ถ้าถูกทำซ้ำๆซากๆหลายสิบปี มันก็จะเกิดเป็นรอยขึ้น กล้ามเนื้อที่เขาใช้หนักที่สุด เอ่อจะปรากฏตรงนี้ เอ่อตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงนั้นด้วย มันคือสิ่งที่ยกมุมปากขึ้นแบบนี้ และทำให้คางชี้แบบนั้น เขาก็ คือสิ่งที่คุณทำเวลาที่เจออะไรที่มันไม่น่าพอใจ
For a muscle.
สำหรับกล้ามเนื้อ ต้องทำให้หยาบหน่อย
ตอนนี้พวกเขาจะสร้างกล้ามเนื้อใบหน้า แล้วค่อยๆจัดวางตำแหน่ง ในกรณีนี้ พวกเขาจะไม่เพิ่มไขมันไปมากนัก มนุษย์เคเนวิกมีสุขภาพที่ย่ำแย่และอาจจะมีใบหน้าผอม
เราได้เพิ่มกล้ามเนื้อที่สำคัญของใบหน้าเข้าไปถึง ยี่สิบ จุด ตรงจุดที่จะทำให้มันเกิดใบหน้าที่มีอารมณ์มากที่สุด เรายังเพิ่มกล้ามเนื้อที่คอขนาดใหญ่เข้าไปด้วย และคุณจะเห็นว่า นี่ก็เริ่มจะเป็นรูปทรงของมนุษย์ขึ้นมาแล้ว
ต่อมาพวกเขาก็เพิ่มผิวหนังปกปิดกล้ามเนื้อทั้งหมด แล้วก็กำหนดอายุ พวกเขาเพิ่มริ้วรอยของปีที่ใช้ชีวิตด้วยความเจ็บปวดจากซี่โครงหักและคมหอกที่ทิ่มตำอยู่ตรงสะโพกเข้าไปด้วย
รอยตานี่ ผมจะลองถูมันออกนะ
พวกเขาเพิ่มผลกระทบจากสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งและโหดร้ายเข้าไป ริ้วรอยต่างๆทำให้ผิวหนังของผู้มีอายุมากเต่งตึงน้อยลง
เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันโหดร้ายจากความเจ็บปวด ชายคนนี้จึงแก่เร็วกว่าปัจจุบันมากเราคิดว่าคนคนนี้น่าจะดูเหมือนกับ ชาวไร่ที่ทำงานหนักอายุก็คงจะพอๆสักกับคนอายุห้าสิบปลายๆผมว่าก็น่าจะเป็นแบบนั้น
หลังจาก เก้าพัน ปีผ่านไป มนุษย์เคนเนวิกก็ปรากฏตัวขึ้น เขาจะเป็นชาวอเมริกันพื้นเมือง ชาวยุโรป หรือว่าเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น
ทุกอย่างดำเนินต่อไปแบบนี้ แล้วผมก็หันหน้าเขากลับมาตรงหน้าผม มันใกล้มากเลยเรียกได้ว่าตาต่อตาเลยครับผมก็ทึ่งกับความเป็นมนุษย์ที่เด่นชัดของเขามาก มันย้ำเตือนว่ามนุษย์เคเนวิกก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง และเขาก็มีความปรารถนาเป็นของตัวเขาเอง มีความชอบไม่ชอบ และความยากลำบากในการใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผมว่าเขาก็เหมือนเหมือนกับพวกเราทุกคนนั่นแหละ
ทุกวันนี้การต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อช่วงชิงสิทธิเหนือมนุษย์เคนวิกยังดำเนินต่อไป นักวิทยาศาสตร์อยากศึกษาสิ่งล้ำค่าที่สุดชิ้นหนึ่งที่ได้จากทวีปอเมริกา ขณะที่ชนพื้นเมืองก็มีสิทธิทางด้านศาสนาและกฎหมายที่จะฝังบรรพบุรุษของพวกเขาให้ถูกต้อง แต่ไม่ว่าผลตัดสินจะออกมาอย่างไร มนุษย์เคนวิกก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับชาวอเมริกันไปแล้ว ดูเหมือนว่าอเมริกาจะเป็นดินแดนแห่งผู้อพยพอยู่เสมอ
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.